หลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่าทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ หรือว่าเป็น SafeHaven นั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าทองคำนั้นถือว่าเป็นโลหะที่มีค่าในตัวเองค่ะ ในภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำเกิดภาวะสงคราม หรือแม้แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า เราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนั้นก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นมันจะสวนทางกับภาวะเศรษฐกิจค่ะ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้มีคนถามมาเยอะนะคะว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้ทองคำเนี่ยยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าลงทุนอยู่หรือเปล่างั้นวันนี้เรามาหาคำตอบกันในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทองคำยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ค่ะ เราได้พูดคุยกันนะคะกับทางคุณวรุตรุ่งขำซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ
จากสถิติย้อนหลังไปครับคุณอังคนางเอ่อเราดูกันสั้นๆห้าปีนะครับเรายังพบครับว่าระดับต่ำสุดของราคาทองคำในรอบห้าปีที่ผ่านมาณปัจจุบันยังมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดเพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูราคาเปิดของราคาทองคำในช่วงต้นปี
ค่ะ ค่ะ
จนถึงณปัจจุบันนะครับในรอบห้าปีที่ผ่านมาเรายังพบครับว่าทองคำยังให้ผลตอบแทนบวกขึ้นมาประมาณ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นข้อมูลตัวหนึ่งครับที่ยืนยันได้ว่าทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นป้องกันในส่วนของภาวะเงินเฟ้อได้เพราะว่าให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมในภาวะของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเกิดการระบาดของโควิด
อือฮึ ค่ะ
สิบเก้า นอกจากนี้หากเราดูสถิติย้อนหลังไปยาวนิดนึง สิบห้า ปีนะครับเราพบว่าในส่วนของตัวทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวราคาทองคำเมื่อ
ค่ะ
สิบห้า ปีที่แล้วเปิดต้นปีเนี่ยอยู่ หกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับณปัจจุบันราคาก็มีการขยับและปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสี่เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ถือว่ามีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาหลายเท่าตัวนะครับดังนั้นจากสถิติแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าทองคำยังเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ยังคงสามารถป้องกันเงินเฟ้อป้องกันความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจนอกจากนี้ในส่วนของสภาทองคำโลกหรือว่า
ค่ะ
World Gold Council นะครับยังมีงานวิจัยที่ยืนยันออกมาว่านักลงทุนที่มีการถือทองคำในพอร์ตอย่างน้อยๆประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยเพิ่มเพิ่มผลกำไรสำหรับพอร์ตการลงทุนได้นะครับแล้วก็จะช่วยลดการขาดทุนสำหรับพอร์ตการลงทุนได้เช่นเดียวกันดังนั้นนอกจากจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven แล้วก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่สามารถช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุนได้ด้วยเช่นกันครับ
ฟังแบบนี้แล้วคนที่มีทองติดพอร์ตอยู่ก็พอจะอุ่นใจได้บ้างนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีทองคำอยู่เลยนะคะก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยรูปแบบในการลงทุนในทองคำนั้นมันก็มีหลายวิธีมีกี่วิธีนะคะวันนี้สรุปมาให้ได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะคะ การลงทุนในทองคำปัจจุบันสามารถแบ่งได้เป็น สี่ วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่งเรียกว่า Physical ค่ะ นั่นก็คือการลงทุนในทองคำจริงๆนะคะ หมายความว่าเรามีการรับทองมาจริงๆนะคะ เช่นถ้าเราไปซื้อทองที่ร้านทอง เราก็ได้ทองกลับมาเก็บไว้จริงๆ ขายทองออกก็ไม่มีทองเหลือ นี่คือเป็นการซื้อขายทองจริงๆแบบรับส่งจริงๆนะคะ ซึ่งแบบ Physical นี้เนี่ยเป็นแบบที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะซื้อเก็บลงทุนได้ทั้งในฝั่งของทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณนะคะ ซึ่งถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศเนี่ยก็จะเป็นทองคำแท่งนะคะระดับความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองรูปพรรณก็เหมือนกันนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราสามารถดูความเคลื่อนไหวได้ที่ร้านทองหรือว่าสมาคมค้าทองคำก็จะมีการประกาศราคากันทุกวันนะคะ บางวันเนี่ยก็ปรับกันหลายรอบเลยทีเดียวค่ะ ส่วน physical อีกแบบหนึ่งนะคะก็เป็นทองคำแท่งเหมือนกัน แต่ว่าระดับความบริสุทธิ์นั้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับความบริสุทธิ์ที่มีความนิยมกันซื้อขายในตลาดทองคำโลกนะคะ เราจะได้ยินคำว่ามาตรฐาน แอล บี เอ็ม เอ ซึ่งก็ย่อมาจาก London Bullion Market Association ซึ่งนั่นก็คือทองคำที่ได้มาตรฐานของสมาคมตลาดทองคำแท่งแห่งลอนดอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นั่นเองค่ะ แบบ physical อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการลงทุนในเหรียญทองคำค่ะ โดยราคาของเหรียญทองคำนอกเหนือจากจะวัดตามน้ำหนักนะคะของตัวเหรียญนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีความนิยมเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ เหรียญบางรุ่นเนี่ยถ้าได้รับความนิยมมากๆ มีความต้องการเยอะๆ ราคาเนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ การลงทุนทองคำแบบที่สองคือการลงทุนผ่านตราสารอนุพันธ์ค่ะ แบบแรกเนี่ยได้ทองมาจริงๆนะคะ มีการรับทองมานะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเรามาเป็นแบบกระดาษเลยนะคะ เป็นตราสารอนุพันธ์ก็คือเป็นตราสารทางการเงินประเภทหนึ่งนะคะ ที่มีการไปอ้างอิงกับราคาทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถที่จะลงทุนทองคำผ่านตราสารอนุพันธ์ได้ก็คือในตลาด ที เฟกซ์ นะคะ ซึ่งก็มีสินค้าอยู่ สาม ตัวในกลุ่มทองคำค่ะ ก็คือ Gold Future Gold D แล้วก็ Gold Online Future นะคะ หลักการอย่างละเอียดสามารถติดตามได้ในคลิปหน้า แต่ว่าในคลิปนี้พูดคอนเซปต์คร่าวๆก่อนกันละกันนะคะ ในส่วนของการลงทุนผ่านตราสารอนุพันธ์นะ ทั้ง สาม ตัวในตลาด ที เฟกซ์ นั้นนะคะ เราสามารถที่จะทำกำไร ได้ทั้งขาขึ้น คือถ้าทองคำปรับตัวขึ้นเราก็ทำกำไรได้ ขาลงแม้ว่าราคาทองคำจะตกเราก็สามารถทำกำไรในขาลงได้เช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าเราไม่มีทองคำอยู่ในมือเลยจริงๆค่ะ การลงทุนนั้นก็ใช้เงินน้อยกว่าการลงทุนแบบ physical นะคะ เพราะว่าการลงทุนในฝั่งของอย่าง Gold Future เนี่ยก็มีการวางหลักประกันอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันก็มีความเสี่ยงมากมาย โดยเฉพาะถ้าเราลงทุนผิดขา โอกาสที่จะขาดทุนนั้นสูงมากทีเดียวค่ะ แบบที่สามนะคะก็คือการลงทุนทองคำผ่านกองทุนรวมนั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีโอ้โหมากมายหลายสิบกองเลยทีเดียวนะคะ แต่ละกองเหมาะกับใครก็ต้องไปดูไส้ในนะคะ ว่าลงทุนทองคำในแบบไหนกันบ้าง ซึ่งพอจะแบ่งหลักๆได้อยู่สองแบบเหมือนเราลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ก็จะมี passive กับแบบ active นะคะ ถ้าเป็นแบบ active แน่นอนนะคะว่าเขาก็พยายามที่จะบริหารเงินของเราลงทุนแบบให้ชนะตลาดนะคะ ชนะ benchmark นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ passive นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยพอๆกับตลาดนะคะ ซึ่งสำหรับการลงทุนกองทุนรวมนะคะ ที่เป็นทองคำส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมแบบ passive นั่นเองค่ะ และการลงทุนทองคำแบบที่สี่คือการลงทุนในหุ้นเหมืองทอง ฟังแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนกับการลงทุนในหุ้นมากกว่า ไม่เหมือนการลงทุนในทองคำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อทองมาจริงๆ แต่ไปลงทุนซื้อหุ้นนะคะของบริษัทที่ทำเหมืองทองเลยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดผลประกอบการของบริษัทเหมืองทองนั้นดี โอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนสูงก็มีความเป็นไปได้ อันนี้เหมือนการลงทุนนะคะ ในหุ้นมากกว่าทองคำ แต่ว่าแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวสูงๆนะคะ เขาก็บอกกันว่าโอกาสที่หุ้นเหมืองทองเนี่ยจะมีผลประกอบการที่ดีนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้ง สี่ วิธีนั้นนะคะ ก็เป็น สี่ วิธี สี่ สไตล์เลยนะคะ แต่ละแบบก็เหมาะกับนักลงทุนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และที่สำคัญก็คือความรู้ความเข้าใจของเราด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจในแบบอนุพันธ์ เราก็ควรที่จะเลือกลงทุนในแบบที่เราเข้าใจง่ายไปก่อนนะคะ ก็คืออย่างเช่นการลงทุนแบบ physical นั่นเองนะคะ สี่ วิธี สี่ สไตล์นี้นะคะ คลิปหน้าเรามีคำตอบอธิบายแน่นอนว่ามีข้อดีข้อเสียเหมาะกับใครอย่างไรค่ะ